I've seen hell blaze through these streets. I walk between two worlds, our world and the underworld.
คุณผู้ชมครับนี่คือขยับแว่น Talk ครับกาลครั้งหนึ่งหากเราคิดว่า ดี ซี นั้นสร้างหนังซูเปอร์ฮีโร่เป็นอย่างเดียวจริงๆเขาเคยทำหนังที่เกี่ยวกับแอนตี้ฮีโร่มาพอสมควรนะครับแต่เรื่องหนึ่งที่ได้รับการจดจำค่อนข้างที่จะเยอะมากแต่อาจจะไม่ได้ประสบผลสำเร็จมากเท่าไหร่ในสหรัฐอเมริกาแต่นอกอเมริกานั้นค่อนข้างแรงมากๆมันมีเหตุผลปัจจัยว่าทำไม international หรือต่างประเทศนั้นดีกว่าอเมริกามันเป็นเพราะว่าผู้ชายคนนี้ครับผู้ชายที่ชื่อ คีอานู รีฟส์ ความโด่งดังที่เกาะติดตัวเขามาจาก The Matrix นั้นจึงทำให้หนัง Anti-Hero เรื่องนี้ของทาง ดี ซี ซึ่งทำมาจากแอนิเมชันของ ดี ซี ที่มีชื่อว่า Constantine แต่ในการ์ตูนนั้นจะมีชื่อว่า Constantine Hellblazer นั่นเองนะครับวันนี้ครบรอบ ยี่สิบ ปีของตำนานเรื่อง Constantine ได้มีการนำกลับมาฉายเพื่อเฉลิมฉลอง สอง ทศวรรษของการฉายครั้งแรกของภาพยนตร์เรื่องนี้ในปี สองพันห้า เพราะฉะนั้นวันนี้ทีมงานมีเกร็ดที่น่าสนใจทั้งผลสำเร็จความล้มเหลวมาผสมผสานกันแต่เป็นหนังที่ต้องดูนะครับเพราะว่าในประเทศไทยตอนนั้นคนฮือฮามากทีเดียวโอ้มีใครที่ไหนอย่างคีอานู รีฟออกมาปราบปีศาจครับไปติดตามรายละเอียดอันทรงคุณค่าที่ทีมงานอุตส่าห์ไปขยันหามาเพื่อคุณผู้ชมทางบ้านกันได้แล้วครับ
This isn't the usual game, I can feel it. Something's coming.
Constantine คนพิฆาตผีเป็นภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจาก comic ของ ดี ซี ที่มีชื่อว่า Hellblazer โดยแกนหลักของภาพยนตร์นั้นได้นำเอาเนื้อหาใน comic ตั้งแต่เล่มที่ สี่สิบเอ็ด ไปจนถึงเล่มที่ สี่สิบหก แต่กว่าบทภาพยนตร์เรื่องนี้จะเขียนขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์นั้นเจ้าตัวโปรเจกต์ก็ถูกร่อนเร่เสนอขายไปมาอยู่เป็น สิบ ปีกว่าจะได้ทุนสร้างเป็นภาพยนตร์เมื่อได้ทุนสร้างมาแล้วกว่าสคริปต์และตัวบทจะลงตัวก็ใช้เวลาอีกนานโขเปลี่ยนตัวนักเขียนบทเป็นว่าเล่นจนโปรเจกต์ส่อแววล้มเท่านั้นยังไม่พอเพราะในตอนแรก Constantine จะได้ตัวผู้กำกับชาวอินเดียอย่างทาเซมซิงเข้ามากำกับเรื่องนี้และเขาได้เลือกให้นักแสดงเจ้าบทบาทอย่างนิโคลัสเคจมารับบทเป็นจอห์น Constantine แต่ทาเซมซิงก็ฉุกคิดได้ว่าตนเองนั้นไม่น่าจะสามารถนำเสนอ Constantine ให้ออกมาในแบบของตัวเองได้จึงถอนตัวออกจากโปรเจกต์และนิโคลัสเคจก็ถอนตัวตามออกไปติดๆจนกระทั่งการมาถึงของผู้กำกับอย่างฟรานซิส ลอเรนซ์ทุกอย่างก็ดูจะเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นและเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะพลิกโฉมตัวละครหลักอย่างจอห์น Constantine จากต้นฉบับที่เป็นชาวอังกฤษผมบลอนด์ที่มีลุคดังนักร้องวงร็อกเป็นชาวอเมริกันผมสีดำแทนและเลือกพระเอกอย่างคีนู รีฟส์มารับบทเป็นพระเอกที่แสนหยาบกระด้างปากร้ายแทน
I thought that you could at least point me in the right direction.
Yeah, okay, sure.
Please.
แต่เท่านั้นยังไม่พอ เขายังได้ดึงเอานักแสดงระดับ A-list ของ Hollywood เข้ามาสมทบในภาพยนตร์อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรเชล ไวส์ในบทของเจ้าหน้าที่แองเจล่า ดอตสัน ทิลดา สวินตันในบทของเกเบรียล ไจมอน ฮอนซู ในบทบาทของมิดไนท์ ชายลาเบิฟในบทบาทของเชส เครเมอร์ เกวิน รอสเดลในบทของบาลตาซา และพีเตอร์ สตอร์แมร์ในบทของลูซิเฟอร์ ซึ่งพวกเขาเหล่านี้ต่างมี airtime ที่เป็นส่วนสำคัญในเรื่องทั้งหมด และมีเอกลักษณ์ที่ทำให้ภาพยนตร์นั้นสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น แต่ถึงแม้ภาพยนตร์จะเต็มเปี่ยมไปด้วยนักแสดงมากคุณภาพ การตีความของนรกที่ดูร่วมสมัยและแตกต่างไปจากภาพยนตร์เรื่องอื่นๆในยุคนั้น เพราะทีมงานได้แรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์ระเบิดปรมาณูในฮิโรชิมา มารังสรรค์นรกใน Constantine ให้ออกมาดูรกร้างแร้นแค้น และมีสภาพอากาศที่ไม่น่ามีใครอยู่ได้นั้น ให้ออกมาดูสมจริงและสร้างสรรค์ใกล้เคียงกับโลกมนุษย์มากที่สุด พร้อมทั้ง Special Effect ต่างๆ ที่ต้องยอมรับว่าในช่วงยุคต้นปี สองพัน นั้นก็คือภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่แฟนตาซีที่มีศักยภาพมากที่สุดทั้งงานภาพและการเล่าเรื่อง แต่ด้วยเนื้อเรื่องที่สดใหม่บวกกับการพลิกโฉมของตัวละครทำให้แฟนๆ comic ต่างไม่พอใจ และทุนสร้างอันมหาศาลกว่า หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐทำให้ในขณะเข้าฉายภาพยนตร์กวาดรายได้ทั่วโลกไปได้เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ภาพยนตร์อย่าง Constantine ได้กลายเป็นภาพยนตร์ cult classic แห่งยุค สองพัน ที่ผสมผสานระหว่างความเป็นซูเปอร์ฮีโร่แฟนตาซีเข้ากับการนำเสนอบรรยากาศแบบ noir thriller มืดมน ลึกลับ หักมุม มีความเป็นหนังสืบสวนสอบสวนก็สร้างความสนุกให้กับแฟนหนังได้พอสมควร และแฟนๆ ต่างก็เรียกร้องอยากให้มีภาคต่อมาตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ยิ่งเสริมกำลังให้มีการมีภาคต่อนั้นร้อนแรงกว่าเดิมด้วยการแสดงบู๊ล้างผลาญของชายวัย หกสิบเอ็ด ปี ที่ comeback ด้วยการกลับมาสวมบทบาทเป็นนักฆ่าสุดเท่ในจอห์นวิกด้วยแล้วนั้นยิ่งทำให้กระแสการเรียกร้องให้มีภาคต่อยิ่งโหมแรงขึ้นไปอีก จนกระทั่งในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง Warner Brothers ออกมาประกาศสร้างภาพยนตร์ภาคต่อของ Constantine โดย Keanu Reeves จะกลับมารับบทเดิม และ Francis Lawrence ผู้กำกับภาคแรกจะกลับมากำกับภาคต่อ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ยังคงอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาและคาดกันว่าเนื้อเรื่องจะเน้นไปที่ความขัดแย้งภายในของ Constantine และปีนี้เป็นวาระครบรอบ ยี่สิบ ปีของภาพยนตร์ Constantine คนพิฆาตผีที่ได้กลับมาโลดแล่นบนจอภาพยนตร์อีกครั้ง พวกคุณจะได้พบกับจอห์น Constantine ชายที่สามารถมองเห็นเหล่าเทวดาและปีศาจลูกครึ่งที่เดินอยู่บนโลกในร่างมนุษย์ได้ เขาพยายามทำความดีเพื่อแลกกับการได้ขึ้นสวรรค์หลังจากที่เขาได้ทำการจบชีวิตตัวเอง แต่ถึงอย่างนั้นนรกก็ไม่ต้อนรับ เขาต้องกลับมาทำความดีเพื่อให้ได้ขึ้นสวรรค์ แต่จนแล้วจนรอด เขาต้องไปช่วยตำรวจหญิงผู้มีความสงสัยและสิ้นหวังอย่างแองเจล่า ดอตสันไข คดีฆาตกรรมลึกลับของน้องสาวฝาแฝดของเธอ แต่แล้วทั้งเขาและเธอต้องตกอยู่ท่ามกลางมหันตภัยของโลกอื่นอย่างต่อเนื่อง ทั้งสองจึงต้องพัวพันอย่างหาทางออกไม่ได้ และต้องขวนขวายที่จะหาความสงบแห่งตนเอง ไม่ว่ามันจะมีราคาสักเท่าใดก็ตาม
Trust me, you don't want to know what's out there.
ร่วมเดินทางไปกับการปราบภูตผีและปีศาจของชายสุดอหังการ ผู้สามารถเดินทางไปมาทั้งนรกและสวรรค์ได้ใน Constantine คนพิฆาตผี สิบสาม พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์
This is Constantine. John Constantine.
หนังเรื่อง Constantine นั้นบางครั้งเนี่ยถ้าเรามองในเรื่องราวของเหตุและผล เราก็คงจะเอาเหตุและผลนอกเหนือจากความบันเทิงคงไม่ได้นะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเราดูหนังเรื่องนี้จริงๆก็คือสิ่งที่ผมเคยพูดตลอดเวลาว่ามนุษย์เราสิ่งที่เราเกรงกลัวที่สุดแล้วก็คาใจที่สุดก็คือวันที่เราคิดว่าเรายังมีชีวิตอยู่กับคนที่เรารักเราไม่ได้ทำในสิ่งที่เราปรารถนาที่จะทำหรือตั้งใจทำแต่วันที่คนรักของเรานั้นจากไปแล้วมันดึงกลับมาไม่ทันนะครับอย่างที่ผมเรียนว่าถ้าเราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจงคิดอยู่เสมอว่าข้อคิดครับว่าเราควรจะทำสิ่งเหล่านั้นเปรียบเปรยว่าเป็นวันสุดท้ายในชีวิตของเรานะครับใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับและรบกวนแบ่งปันให้กับคนที่คุณรักเพราะทีมงานนั้นจะได้มีกำลังใจในการเสริมสร้างคลิปดีๆมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านพบกันใหม่คลิปหน้าขยับแว่น Talk ครับ